สวัสดีครับผมนาย Khamrim แล้วก็เราอยู่กับเกม Terraria วู้ ไปกับ Master Mode ใน part ที่สอง เฮ้ยเอ้ยทำไมตรงนี้แม่งมีขอบด้วยวะตัดออกที่ไม่สวย โอเค อืม แล้ว Terraria ในวันนี้ดิ ผมว่าน่าจะ ลงขุดเหมืองตามจิปาถะเหมือนเดิมแล้วก็หาของไปเรื่อยๆเนาะ ในวันนี้แล้วก็อาจจะทำอะไรด้วย อ๋อใช่ ผมได้ทำสุสานไว้ข้างล่างด้วยไอ้ ตรงข้างล่างต้นไม้นี้ทำสุสานเอาไว้เพื่อจะได้เอาเจ้าตัวอาบิเกลนะ summon ออกมา ของอีเวนต์ Don't Starve เนอะใช่ แน่เนี่ยทำสุสานไว้แต่มันยังไม่ออกมา เดี๋ยวขุดหินตรงนี้ก่อนก่อนมันจะได้นั่น เราจะต้องตายกันวันนี้อีกวะเนี่ยถึงมันจะให้เกิด biome สุสานขึ้นมา อืม เราลงไปทางนี้ดีกว่าเนาะ เป็นอะไรอะ เฮ้ย ตายซะนี่แน่โอเคสลามตัวเดียวยังไม่ตึงมือเท่าไหร่ ว้ายอีกตัวหนึ่งนี่หว่า กระโดดไปแล้วย่านี่แน่ อ๊บ เออเกือบตายวู้เกือบเดี๋ยวเราขุดตรงแถวนี้ เอาตรงนี้กัน เอาตรงนี้แล้วก็เจาะลงไป ทางนี้ เฮ้ยเราเจอได้อะไรอ่ะ ทังสเตนเหรอ ทังสเตนปะหรือ silver วะ อ๋อ lead ore โถยมโนไปตั้งนานเห็นมันสีเขียว lead เอาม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 า มันก็เป็นเหล็กดีๆแหละ lead ore โอ้ตรงนี้มีหอยทากเหรอ อย่าอย่าหอยทากโดนไม่เอา อ่า ดูการโคมมือการขดดี้ดิ <laughs> ก็คงแบบ โคมมือตลอดเวลาขุดอะถ้าในชีวิตจริงก็คงแบบตอนที่ผมทำเมื่อกี้นี่อะไรระเบิดอ๋ออ๋อใช่อันนี้ผมลง texture ไอ้ Calamity ไปด้วยนะ อันนี้เป็นแบบลง texture แหละในตัวเกมธรรมดานะมีให้โหลดอยู่ใน Steam Workshop ดูสลาข้างบนหน้าสิแหมน่าฟาร์มเจลจริงๆอะไร lead ore อีกแล้วเอาดิเอาดิมา อยากทำชุดเกราะอยู่พอดีเลย ชุดเกราะไม่ก็ที่ขุด pickaxe นี่แหละจะได้ขุดเร็วๆหน่อย เดี๋ยวเคเราเดินกันต่อดีกว่า ตายซะไอ้สลามแดง ดีแน่ เออเอาไม่ลงไปข้างล่างแล้ว แล้วก็ปิด job ซะสองโกหู ตายทีนี่เสียดายเนี่ย เก็บก่อนไอ้สีว่าอ๋อ โอเค นี่ไง แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เราขุดลงไปข้างล่างดูว่าจะมีอะไรหรือเปล่าอยู่ข้างล่าง เอ๊ะเราเจออะไรวะเนี่ย มันจะเป็น ถ้ำนะตรงนี้แล้วไอ้ดีดินแดงๆนี่จะเป็นพวกดินเหนียวนะ clay อะ แปะเดี๋ยวเราขุดดู จริงด้วย clay block อืม ข้างบนมีอะไรขอปักดูจะลองดูอ่ะจะลองขึ้นไปดู ฮึบ ฮึบ เออเออ นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วตีตีศูนย์ โว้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  ไอ้เวตาย เดินถึงสักที แกเสียที่ขโมยเงินของฉันน่ะ มาดีนะ ฮะมารวมร่างกันเหรอ เอ้า อุ้ย แม่งตายอีกแล้ว โอเคเรามาถึงตรงนี้รอบที่สองแล้วต้องฆ่าไอ้เลสลามนี่ ตัวน่ารำคาญโอ้ยตายทีโอ้ยเหนื่อย ก็เรามาเก็บของได้ ก็เดี๋ยวเรามาเก็บสุสานก่อนดีกว่าสุสานพวกนี้ต้องใช้ เราลองไปทางนี้ดีกว่า เนี่ยทางนี้มีพวกอะไรเนี่ยโอ้ มีแร่นั่นนี่ทำแฮป grappling hook ได้เออ อันนี้อะไร amethyst ป่ะ amethyst อันนั้นน่าจะเป็น lead ore อ๋อหก จะมีกี่อย่างวะน่ะ กดลงตรงนี้ เฮ้ยนั่นก็มี นี่ใช่ปะไม่ใช่นี่มันหินเปื้อนเลือดโถย ได้ amethyst มาเจ็ดก้อนเฮ้ยขาดอีกแปดก้อนก็ทำได้แล้ว grappling hook โอเคกด lead ore เสร็จแล้วก็เราลงไปข้างล่างต่อ ตรงไหนดีเนาะ อืมเอาตรงนี้ กดลงไปเลย ผมได้ยินเสียงหนอนวะ ไปทางไหนวะเฮ้ย มาแล้วโอ้ยเกือบ จะขุดต่อ เหมือนข้างหน้าจะมี dungeon อยู่ข้างหน้านะเฮ้ยเจ๋งข้างหน้ามี dungeon แล้วก็มี lead ore ด้วย หรือ platinum ore วะเริ่มเริ่มหลอนแล้ว ขุดแป๊บนึง มันเกะกะ บล็อกไม่เยอะ เดี๋ยวดูดิ platinum ore โอเคเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แป๊บนึงเชือกที่ไหน โอเค มานี่ เราใช้วิธีนี้จากการสลามนั่น <gasps> สามแปด แรงจิ๊บ เฮ้ยมันโดดถึงมาโดดถึง เดี๋ยวก่อน heal we need healing เราต้องฮิวตอนนี้มันกระโดดมาแล้วก็ใช้ตีศูนย์จิ้มก่อนแล้ว ขึ้นมาดิวะ นี่เนี่ย ตรงนี้แม่อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะเพราะมันต้อง ค่อยๆทีละตัวแต่ละตัวมันก็ตีแรงเฮ้ย สองเปอร์เซ็นต์เกือบตายไม่มียาด้วย นั่งพักแช่ยาวๆ เฮ้ยเดี๋ยว เรามีนี่ดิเออโยโย่เออ เรามีโยโย่ มาดิวะ แป้งสายสั้นเกิน เกินตัวหนึ่งเหรอวะ เออ
เออไอ้ มาดิ เฮ้ยโอ้ยมันโดนได้เหรอวะฮะ นี่แน่ตายอีกตัวนึงสองสาม damage ก็เอาอะ ดีกว่าไม่ได้ทำ damage ฮึบนี่ไง เอ้ยสิบติดคริจะตายแล้ว ตายอีกหนึ่งเหลืออีกตัวนึง และก็นิดเดียว
Yes ก็อตชาเรียบร้อย แปะตรงนี้ไหนดูซิได้เชือกเต็มเลย ปุ๊บ มีแร่ปะเมื่อกี้ข้างบน ไม่ดูเลย ปุ๊บ อืมข้างบนไม่น่ามีแร่มั้งน่าอะไรสลามตัวจิ๋วพิงกี้ตอบโกนี่หว่าเออไอพิงกี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยเราต้องตรงนี้มาอยู่วะ โอเคเราเอาตีศูนย์ตักตรงนี้ พิงกี้ได้เท่าไหร่อ่ะโอ้โหสี่ร้อยห้าสิบยาวเลย yes พิงกี้ตายแล้วแต่มาสองโก ตอนมีหกโกแล้วแม่งไม่อยากตายแล้ววะป้าปลาเชือกไปบน นั่นอะไรอ่ะนั่นบล็อกอะไรอ่ะ เขาขุดดูหรือปะ น่าจะเป็นบล็อกที่ดีก็ได้เฮ้ยหรือว่าไอ้ diamond เอ้า sapphire โถย ไม่ใช่ diamond ไหนดูสิเอออ่าตรงนี้มันส่งแล้วเนี่ย เออเชือกอยู่ไหนอะเนี่ย อ๋อแล้วก็ลงไปเอ้ยนั่นมาลีดอ๋อนี่ เฮ้ยโอ้โหเลือดลด ปึ๊บเอ้ยขึ้นตรงนี้แล้วก็ขุด lead ore ตรงนี้ดูสิเฮ้ย copper นี่มันเยอะจริงๆเฮ้ยมันกระตกอะไรวะเนี่ย เออตกมืดว่ะแป๊บนึง นี่ เฮ้ยอะไรอะ นี่ จะบอกนะ amethyst อะขอไปแปดลูก amethyst หรือเปล่า yes สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสวย ได้ครบแล้วทำไอ้ grappling hook ได้แล้วชีวิตสบายอีกระดับหนึ่งแล้ว ในการไต่บล็อก <gasps> ไอ้นี่มันต้นนี้นี่ไอ้อะไรนะโทพาสเออ แร่โทพาส เอาดินก่อนเออ dirt block ที่ไหนวะเหี้ยมาหาไม่เจอเอาเนี่ยไม่ได้ฉกตายอยู่แล้ว ตรงนี้แล้วก็เอาขึ้นไปตรงนี้เรียบร้อย ทีนี้ก็ปักทอสไว้เผื่อมีตัวเดินมา เอ๊ะ เราใช้ขวานตีด้วย นี่ต้นนี้ต้องใช้ขวานตีเดี๋ยวปลูกคืนด้วย แล้วก็ drop เรียบร้อยเก็บ โอเค ต้องตอบเมล็ดดิไม่ดอกเมล็ดเหรอวะเออเราเอาไป craft เองก็ได้ทั้งนั้นอะ เอาไม่ทางตันดิเฮ้ยโอ้โหไปได้ต่ออีกโอ้โห อืมไปต่อดิครับรออะไร โอเคเออ ตรงนี้ปุ๊บไม่มีอะไร เรา craft แพลตฟอร์มเดินเอาปะง่ายดี เดี๋ยวเรา craft แพลตฟอร์มมาหนึ่ง เรามีไม้อยู่เจ็ดแปดแล้วก็ craft มาสักยี่สิบแปดแล้วกัน แต่ข้างหลังนั้นมันอะไรน่ะ อย่าเข้ามานะ แกเป็นตัวอันตรายของโหมดนี้ออกไปเลย ตายซะแม่งตัวอันตรายเบอร์หนึ่งเลยสำหรับ Master Mode เนี่ยอ่าข้างๆเนี่ย โอเคตรงนี้ก็กดออกกดออกแล้วก็ปักทอสไปตรงนี้วู้ วู้ขุดยาวเลยเนี่ย และบล็อกแพลตินัมแผ่นสุดท้าย สวย อิ่มจุกๆเลยเนี่ยแร่ตรงนี้เนี่ย อืม ปักทอสตรงนี้ไว้ What the heck ตีตีศูนย์นี่แน่ นี่แน่ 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 ตายซะ โอ้ ข้างล่างมีอะไร biome เห็ดหรอ ต้องเป็น biome เห็ดแน่เลย ไหนไปต่อนิดนึง ตรงนี้มันทางเล็กอะเหมือนจะตันแล้วอะ เออทางตันแล้ว เดี๋ยวไปอีกทางนึงแล้วกัน เดี๋ยวผม mark ตรงนี้ว่าไอ้ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวนะ ผมลืมปักเชือกเลยแป๊บนึง เชือกเชือกเชือก นี่ไอ้ลบ ฟิว เอ้า อ่า มันติดข้างบนอะแป๊บนึง แค่นั้นก็ แป๊บแป๊บแป๊บแปะตรงนี้แล้วก็ขึ้นเลยแต่ก่อนนะ มาทำไมตรงนี้เนี่ย ตายซะเพื่อน ไปจ้าจะทำหนอนฉัน โอเคนายปลอดภัยแล้วเพื่อน โอเค เราขึ้นทางนี้ต่อ แล้วก็ไปทางนี้ ทางขวามือ เฮ้ยนี่มันแร่ลีดนี่ กับสลามแดงอยู่ข้างล่าง อุ้ยสลามไม่เยอะเว้ย ว้ายมันตีแรงว่ะ มันติดน้ำอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แย่แล้วมันมาแล้ว อ้า ไอเวน โอเค ผมมาถึงข้างล่างแล้ว กว่าจะมาข้างล่างได้ โคตรเหนื่อย โอ้ไม่นะ แม่งมี skeleton ด้วย โอ้ย อะไรวะน่ะ ตัวอะไรอ่ะ ไอสลาแมนเดอร์เหรอ เออสลาแมนเดอร์ แล้วมึงมาอยู่ไหนกูว่าไป จิ้วไป เรารอเลือดเต็มก่อน เมื่อกี้ลงมาก็โดนสลามนวดใส่ยกอยู่ โอเค เอาแคมป์ไฟไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ลงไปเก็บของของเรา โอ้พวกมึงอยู่ข้างล่างเลยเหรอวะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอคุณแรกก่อนแล้วแป๊บนึง เดี๋ยวเราได้ไปต้องไอ้นั่น เสียเวลา แม่สลามจะตามมาอีก ที่ข้างบนน่ะ มีหลายตัวเลย แม่ง เออ นี่ตรงนี้ ว้าดขึ้นขึ้นขึ้น แล้วก็ปักท้อตรงนี้ แล้วก็เอาตีศูนย์มาทำตรงนี้ ตีฟรี โอ้ไม่งตีโดนอีก ก็โดนไกลมากเลย ขึ้นมาดิวะ ไปตรงนี้ก็ได้ เออ นี่ ก็แย่ละ ก็แย่ละ เฮ้ย ผมว่าเราใช้นั่นก็ได้ดิ นี่ ไอ้นี่ดิ เออ นี่ง่ายดี ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้ว ปาอย่างเดียว โอ้ยกระเสียวตัวกระโดดมันกระโดดขึ้นมา ตายตายตาย เออ โอ้ย เขาได้ของคืนแล้ว ทีนี้ก็คงไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วมั้ง ขอขึ้นมา โอ้ย หลุมศพนี่มันก็พังยากเลยเนี่ย โอเค ได้ที่ ผีมาแน่เลย เตรียมตัวเลย ขอนี่หน่อยนะ ผีไม่โผล่มาอีกอะ อ่ามันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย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 สลามมา อย่า เอ้ยจะตายแล้ว โอ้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  โอ้ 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 ตายเรียบร้อย ใช้ช่วยเคนต่อเดี๋ยว ไอเวนโอ้ ข้างล่างมีน้ำปะวะ มีลงแล้ว วาร์ปเลย อย่าว่ามีปะเอ้าไม่มี อย่าว่าไม่มี เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดอยู่ โอ้ย โอ้ยเกือบไปรอดแล้วแม่ง ไอตัวนั้นมันร้องนี่ไอตัวที่อยู่ใน ในไอพวกหินดำนั่นน่ะ อะไร diamond เนอะโอ้โห เอาไปทำได้เนี่ยแร่พวกนี้ อ้าวนี่มัน sapphire นี่หว่า มองไงเป็น diamond วะเนี่ย เอ้ยเอ็งอีกแล้วนะ แม่งเอ้ย ข้าวแม่งมาแล้ว มาเอาทองไปด้วย เอาทองกูคืนมา ไอ้ค้างคาวบ้าแม่งตายซะ โอ้ ระเบิดโอเคเดี๋ยวเราทำแพลตฟอร์มข้ามไปแล้ว เรามีแพลตฟอร์มเหลืออยู่นี่ยี่สิบ เอาไปตรงนี้โอเคแม่งวางพลาดอีก แป๊บนึงนะเหมือนนี่เสียงตัวอะไรขึ้นจากน้ำ ผมไม่สิ่งที่ผมคิดหรอกนะว่าเป็นสลาแมนเดอร์มา สิบสี่อัน เอ้านี่มันบล็อก clay นี่ใช่ไหมเหรอ อย่าร้องไอ้เพิ่งร้องใจเย็นยังไม่ได้เข้าถิ่นมึงซะหน่อย โอเคตรงนี้แร่เยอะเนี่ย เฮ้ยมาจากไหน เฮ้ยไม่ไม่ เดี๋ยว อย่ามาอยู่กูมาจากไหนเนี่ยค้างคาวในน้ำไม่ใช่ละ ค้างคาวไม่ชอบน้ำไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว มันมาจากไหนกันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ยพวกมึงไปทางไหนอ่ะ อย่าเลยเว้ย ตายเออ มันจะแตกตัวออกมาเป็นหลายตัวตายซะต้องรีบกดมันอย่าให้มันขึ้นมา เอ้ยไปตัด เฮ้ยไม่เหลือสลามข้างล่างตัวหนึ่ง ต้องฆ่ามันก่อนถ้างั้นมันล่นไปสองตัวมันยังมีค้างคาวมาอีกเหรอ เฮ้ย เวน แย่แล้วลงไปด้วย อย่าตามกูมาขอร้อง อย่าตามกูมา แล้วมันก็ตายทั้งคู่เออนั่นแหละโอ้ย คนละตายอีกตัวหนึ่ง มองไม่เห็น เดี๋ยววะไอ้เอ้ยตัวกลมกลืนที่หายเลย เออ เออเออ เออ อะไรอีกโอ้ ไอตัวแกรนิตมามันลงไปแข่งนอกแล้ว ตาย อย่าโดนอย่ามายุ่งกับกูนะ เฮ้ย แล้วก็หลุมศพ อืมจะกดออกเลยเด้อ ออกเลยแล้วกัน ผีไม่น่ามาหรอมั้ง มั้งนะ อะไรสลามอีกแล้ว โอ้ย พี่จะพาย แค่อยากจะขุดแร่เองอะอย่ามายุ่งนะเว้ย ใหม่ๆแล้วค้างคาว ผีก็มา มากันที่หมดเลย โอ้โอ้ผีค้างคาวผีค้างคาวโอ้ย ในที่สุดแล้วก็มาถึงที่ตรงนี้ ค้างคาวแม่งไม่อยู่แล้ว โอ้ my god ทองกู เอ้าก็ไม่หายนี่หว่าเออ รอเลยครับ ว้าวกลับบ้านโอ้ไม่ไหวแล้วทรมานจัด แม่งกว่าจะเก็บทองขึ้นมาได้ ผมว่ามันต้องมีที่เซฟเงินแล้ววะไม่ได้ละ ไม่งั้นเดี๋ยวเงินหาย เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อน หายกูโอเค เดี๋ยวนี้ก็ เก็บลงมาเลย กระปุกหมูออมสินเงินทั้งหมดที่มี โอเคเรามาเผาแร่ดีกว่า ตั้งแต่ลีดออเอ้ยไปเอาอันนี้ก่อนมาด้วยดีกว่านี่ ลีดออโอเค แล้วก็อืมอะไรดีอะ ไหนวะเนี่ยลีด สามสามอันแล้วก็ ซิลเวอร์ อ่ะได้แค่นี้เหรอ แล้วแพลตินัมอ่ะ อืมได้สิบเอ็ดเองอ่ะ แพลตินัมทำพีเอได้ปะ ได้ทำได้ โอ้แต่คุณภาพดีต่ำเตี้ยได้ดินมาก ไปเลย อ่าเดี๋ยวดูสิ เราครับเลยดิ อยากทำชุดเกราะอืม นี่ดีกว่า นี่ใส่ไปแค่หัวก่อนเออโอเค โอเคก็จบไปอีก part หนึ่งสำหรับ Terraria ทุกคน part นี้นี่ <sighs> เก็บกว่าจะเก็บทองขึ้นมาได้ดิ โคตรเหนื่อยเลยโห slime มันก็ดูดุดูชิบหายเยอะแยะหมดเลย ไหนจะค้างคาวอีกเนาะ ก็ไว้เจอกับ Terraria part หน้าทุกคน part ที่สามเนาะครับแล้วก็บ๊ายบายเลยครับผม